ป้าไปต้อง ป้าไปเดินอยู่ลูกไปที่อื่นก่อน อันสองคนนี้เพิ่นอยากยิงธนูค่ะเพิ่นอยากฝึกยิงซ้อมยิงธนู แม่ก็เลย เนี่ยค่ะจ่ายตังค์เรียบร้อยค่ะ ลูกศรหาดอก30คน สองคนกับ60นะแม่ก็นั่งเฝ้ารอคิว ลมเริ่มอากาศเริ่มล่มแล้วค่ะแล้วก็ เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดนี่แหละค่ะ กลัวอาการ แย่ลงไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวสิต้อง คือสิกลับบ้านแล้วค่ะ เด็กหน่อยก็บ่ทันอยากกลับเด็กหน่อยก็ติดลมค่ะยังย่างบ่ทั่วอยู่ แต่ว่าแม่นี่บ่ไหวแล้วแม่บ่สบายแล้ว เพ่ ต่อคิวสิลูก ไปใส่มากำนัน ไปไหนมา
Följer du med dem så att du kan råd ge dem?
Ja, vi tar det redan.
Perfekt.
นั่งเพชรสี่กรมูค่ะ
Jag
ฮะ จะไปทำนั่นเหรอไม่ลองอันนี้ดูเหรออ้วน
Nej, jag vill skjuta fritt du.
อืม
Ja, jag sa ju, där skulle man inte rida, där skulle man bara hålla i häst. Jag vet. Också, vet du varför har de bollar ens där? Alltså det finns massor av saker man kan göra.
อืม
Och det är fortfarande en fin dag. Det är en fin dag.
อืม
Jag får säga där.
อ่าทิตย์ ต้องใส่ตัวล็อกข้อมือ ล็อกข้อศอกไว้ค่ะ ล็อกข้อมือไว้ เพราะว่าแขนนั่งหน่อยเหลือเกิน Bra, Axel!
Ja, nu sitter pilen fast. Nu har liksom den släppt fast där, så nu behöver du inte hålla i den. Den håller här i strängen. Och så. Du fick inte upp. Nej, det gör jag inte. Jag kan ta så långt jag kan dra. Jag vill att du drar ungefär.
Bra! Du kan, ne?
Ungefär så ska jag göra. Då kommer den gå.
คนที่สอนเขาก็ใจเย็นไงเวลาพวกเห็นงานก็ดิ่งหน่อยต้องใจเพชรเพชรเพชร อย่าไปฟรามบักเกอร์อย่าไปสเตอร์รหัน
Måste hålla med tre fingrar. Så här. Jag fick
ดึงดึงดึงแรงๆภูมิ
Jag kollar.
Bra! Nästan เลยโอเก่ง ไว้อ้วนแกด เงิน
Ja, det kommer inte låta lika mycket pilen. Jag ska hålla precis under. Så där. Och dra lika långt den här gången.
อืม อืม ไม่เลวอ้วนไม่เลว ดึงแรงๆภูมิดึงกล้องไกลไกลๆอย่าไปใกล้หน้าตัวเอง <laughs> เอาไหม เออใช้ข้อรัดแขน
Sån där hade jag också.
อืม อ้วน
Man ska sätta fast den på den där armen, inte den, den andra. Håller han i med den där armen?
Han är vänster sidan, du måste ta det.
Jag tar också.
Ja, du.
Nej, det är bättre. Jag tar så här. Det är bättre att sikta då.
อืม อะไร เท้าเหียนเมื่อยอะไรมันบ่
Längre, längre, längre. Hårdare, hårdare, så.
Bra! เห็นไหม Ta bollen นะภูมิ Ta bollen. Bra! Du tappar också.
Alexis.
4แต้มค่ะ 5แต้มได้4แต้ม <laughs> ไปโยกันหนูเฮ็ดตักตัก